สวัสดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยแล้วกันนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงพักเบรกนะครับ มาดูกันนะครับว่า ช่วงพักเบรกนี้พี่ๆเขาทำอะไรกันนะครับ น่าสนุกเนาะเดี๋ยวมาติดตามบรรยากาศกันนะครับ เนี่ยเนี่ยคนนี้เป็นพี่คนที่มีแฟนเยอะมากนะครับ คนนี้ มีประมาณกี่คนนะครับ มีเมียกี่คนนะครับ สี่คนใช่ไหมครับ <laughs> แซวเล่นแซวเล่นนะครับ นี่บรรยากาศนะครับ มีน้ำมีน้ำขายด้วยนะครับ นี่น้ำจากพี่สุดหล่อครับเนี่ยเมื่อกี้อุดหนุนไปแล้วครับ อุดหนุนไปแล้ว นี่ครับ ถูกมากใช่ไหมครับ อันนี้ขวดขวดละแค่ สิบบาท อันนี้โอเลี้ยงนะครับ โอเลี้ยงนี่ครับ
น้ำตาลสดครับ
นี่เนี่ย
เอา
ขายดีมากนะครับ เย็นๆเนาะ
น้ำตาลสด ใช้น้ำตาลมีผล
โอ้ มีหลายน้ำเลยนะครับ หลายน้ำเลย นี่ อันนี้เป็นเสียนะครับ เสียนี่ทำงานมาสิบปีแล้ว นี่ครับขาย ขายดีครับช่วงพักเบรกเนาะนะครับนี่ครับ นี่ก็เป็นระดับ engineer นะครับ ก็กินน้ำกันเนาะบาทมีน้ำ ลำไยก็มีนะครับ กระเจี๊ยบน้ำส้ม
กลางนะ
อันนี้โอเลี้ยงนะครับเนาะ
เนี่ยเอาพวกนี้มาออกยาก
พี่ๆเขาก็
รู้เรื่องเลย เรียบร้อยก่อน
นี่ครับเป็นช่วง
กลาง มือกลางนะ
ก็จะเป็นการเปิดฝากันนะครับ เปิดฝา เปิดฝาใครใครที่แต้มน้อยหรือแต้มเยอะอะไรเนี่ยครับจะมีกติกากันเนาะ
เออมึงต้องเอามาเต้นให้พี่ด้วย
ลุ้นๆใช่ไหมครับแต้มเยอะหรือน้อยไหน
งานเข้าแล้ว
แต้มเยอะหรือน้อยเสียรอบนี้ ใครใครแต้มกลางสุดเนาะก็จะ
อาจารย์มาชน
ได้จ่ายนะครับ ได้จ่ายนะครับอ่าถ้าชนกันก็จะเรียบร้อยนะครับ
อ้าวชนแล้วครับ อ่า
ก็จะถือว่าได้เปรียบ
เอาสักทีพี่ชนแล้วห้าแต้มชนแล้ว
ถ้าใครแต้มเท่ากันก็จะกินฟรีนะครับ
ผมสี่ ดีละ
ใครแต้มอยู่ตรงกลางก็จะเสียนะ
ผมก็ชน
ตอนนี้ลุ้นแล้วครับ ใครหรือเปล่าโกงกันหรือเปล่า
ไหนหลอกหลอก
โกงหรือเปล่าแต้มอะไร
ก็ชอบหลอกเหมือนเนี่ยแต่นี่เลย
<laughs> สรุปสรุป
เอ๊ะอะไรเลยหก
ดูดูว่าใครจะใครจะโดนนะเป็นผู้โชคดี พี่อลิสโดน โดนพี่อลิสโดนเอานี่เจ้าของเราเซ็นไว้ก่อนเหมือนกัน <laughs> เอา ก็จะเป็นช่วงพักเบรกกันนะครับ คนนี้ชอบโกหกเพื่อนนะแต่ก็รอดทุกทีนะครับเขาดวงดีตลอดนะ
เมียก็โกหก เมียเมียโกหกเก่งเลยเมีย
<laughs> นะครับเป็นช่วงพักเบรกเนาะ โอเคนะครับ
สั่งอะไรกิน
ก็จะเป็นการเล่นเกมนิดหน่อยนะครับ ช่วงพักเบรกเนาะใครที่แต้มกลางๆนะครับ ก็จะได้เป็นคนเสียให้ทั้งหมดนะครับ โอเคนะครับ ก็เอาบรรยากาศของโรงงานนะครับ ที่ช่วงพักเบรกรีแลกซ์สักหน่อยนะครับฝากพี่น้องนะนะครับฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมติดตามนะครับ ติดหนึบเขาดังด้วยแล้วกันนะครับ นี่เจ้าของนะครับ ขอให้ขายดีเฮงๆรวยๆนะครับ ขอให้ถูกรางวัลลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งได้ด้วยสาธุ